X ห้า โหมด Sport Plus เป็นยังไงครับเยียบ โอ้โห สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้จะมารีวิว เอ่อ BmwX5 F15 ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่ เกือบใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ รีวิวรถ รถรุ่นนี้เนี่ย ถามว่ามีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ จากการที่ผมรีวิวได้ บี เอ็ม รีวิว BmwX หก ไปแล้วเนาะทำให้คนสนใจตัว เอส ยู วี เพราะตอนนี้ราคารถ เอส ยู วี ที่เป็นพรีเมียมจริงๆ ราคาดีมากนะครับ รถคันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะ segment เขาคือ Sport เอส เอ วี นะครับ Sport Activity Vehicle นะครับ เป็นรถที่ข้างหลังไม่ใช่เป็นตัวท้ายตัดนะครับ X ห้า เนี่ยจริงๆเป็น Generation ที่ สาม แล้วนะครับ เป็น Generation ตัวนี้ตัวแรกจะเป็น อี ห้าสาม มึงถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ อี เจ็ดสิบ แล้วตัวนี้เป็นรหัส F นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่แล้ว เป็นเครื่องเอ่อ วี หก นะครับ Twin Power Turbo แล้วนะครับ เกียร์แปด Speed แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ลองอยู่ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ขรุขระนะครับ หนึ่งอย่างที่เป็นจุดแข็งนะครับของของตัว BMW X รหัส X ต่างๆ ก็คือ X Drive นะครับ ซึ่งมีมาตั้งแต่ตัวรหัส ตอน อี เจ็ดสิบ เนี่ยเพิ่งเริ่มใช้ X Drive นะครับ X Drive ก็คือการกระจายแรงบิดนะ คือกระจายแรงบนล้อครับ บนการขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย จริงๆ X Drive เป็นการขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลักนะครับ แต่เมื่อเราขับเคลื่อนบนพื้นที่ที่มันไม่เท่ากันเนี่ย เอ่อเขาจะกระจายแรงให้แต่ละล้อเนี่ยทำงานสัมพันธ์กันตามเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูเนาะ อย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในพื้นที่ขรุขระค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า อย่างเห็นอันนี้ผมถอยหลังเนาะ จะเห็นเลยว่ามีกล้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะวนเข้าไป สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคือคันนี้นะครับ จะต่างจากคันปกติอย่างหนึ่งคือคันนี้เป็นชุด M นะครับ แม็กขอบ ยี่สิบ นี่คือพื้นที่ขรุขระนะครับ แต่อยากจะบอกเลยว่าสบายมากนะครับ คนนั่งข้างหลังนี่แทบไม่รู้สึกเลย ว่าพื้นที่มันขรุขระมาก แล้วก็อย่างที่สองคือ คันนี้แรงมากนะครับ คันนี้ใส่ตัว มีตัวกล่องเพิ่มแรงม้าเป็น M Performance Kit นะครับ จากโรงงานด้วย อ่านี่ดูนะ นี่ผมกำลังขึ้นนะครับ โอ้โห มันขึ้นแบบสบายมากๆครับ แรง สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับ ของโรงงานบวกกับกล่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับบนพื้นถนนดู เมื่อกี้ลองพื้นขรุขระเนาะ อ่า นี่เป็นพื้นปกตินะครับ โอ้โห โอ้ พื้นผิวยังไงก็ขับมันครับ การเข้าโค้งนะครับ ผมบอกเลยว่ามันมั่นใจมาก อ่า นี่คือเข้าโค้งแบบหักเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัว M แล้วเนี่ย มันเป็นพวงมาลัยที่ทดกับการหมุนพวงมาลัยนะครับ กับความเร็วมัน มันเป็นอาทดซึ่งกันและกันได้นะครับ อันนี้ผมเหยียบเต็มนะ โอ้ สี่พันรอบแล้วนะครับ เป็นรถที่ขับมันมากนะครับ อีกหนึ่ง special พิเศษของคันนี้นะครับ คันนี้มีล้อขอบ ยี่สิบ ที่เป็นชุด M Sport นะครับ ซึ่งแพงมากอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เบรก M Performance อีกนะครับ เบรกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอ้ ขับมันกว่าคันอื่นจริงๆครับ แล้วก็คันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า สำหรับคนที่ต้องการรถที่ไม่ต้องดูแลเยอะนะครับ คันนี้ไมล์อาจจะเยอะหน่อยไมล์แสนกว่า แต่เข้าศูนย์ตลอดประวัติเข้าศูนย์ครบหมดนะครับ แล้วก็มีประวัติในการเปลี่ยน ช่วงล่างหลังมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนแหลกเปลี่ยนทุกอย่าง ถามว่าเปลี่ยนตามสิ่งที่ บี เอ็ม เขาต้องการเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนศูนย์ด้วยเนาะ ผมบอกเลยว่าค่าเปลี่ยนเป็นแสนนะครับ เอาไปใช้ยาวๆได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแล้วสเปคข้างในเป็นอะไรบ้าง ลองเหยียบดูอีกที โอ้โห ขับเคลื่อนหลังเป็นหลักจริงครับ หน้าเชิดนิดนึง อ่า ขอดูเข้าโค้งหน่อยนะครับ อันนี้โค้งแบบ โอ้ผมบอกเลยว่า ใช้ได้เลย ไปไปดูรีวิวกัน โอเคครับ มาดูภายนอกสเปคของตัว X ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Bmw X ห้า F สิบห้า นะครับ รหัสเขาเป็น สามจุดศูนย์ D นะครับ M Sport ตัวนี้เป็นตัวแพงที่สุดของรุ่นเขาแล้วนะครับ และยิ่งแพงกว่านั้นอีกก็คือมีทั้ง เขาเรียกว่าชุดคิดและชุดแต่ง M แท้ทั้งหมดนะครับ อยากจะเห็นอย่างแรกก่อนนะ โอเค มาดูสภาพข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าดูข้างหน้าเนี่ยก็ กระจังก็เป็นกระจังไตคู่ตาม BMW นะครับ อย่างแรกที่เห็นเนาะผมว่า บี เอ็ม X5 ตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ย ผมว่าตัวนี้จะดุดันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมรู้สึกมันเหมือนปลาฉลามไงไม่รู้ หนึ่งอย่างที่ชัดเจนนะครับ ก็คือตัวไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัวท็อปสุดนะครับ เป็น Adaptive แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดของของตัวไฟของ BMW แล้วนะครับ ซึ่งถ้ารถสวนเข้ามาเนี่ย ไฟจะหลบด้วย แล้วก็ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ปกติเนาะ โอเคไหมครับ อย่างแรกที่เห็นก็คือล้อ Mac M นะครับ แล้วก็ชุดเบรก M นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นแม็กจากโรงงานนะครับ สเปคคือ สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ข้างหลังจะใหญ่กว่านะครับ ข้างหลังเป็น สามหนึ่งห้า สามห้า R แซด อาร์ ยี่สิบ แต่อยากให้ดูคาลิเบอร์ ตัวนี้เป็นคาลิเบอร์ M นะครับ M Sport เนาะ ตัวนี้เป็นตัว M Sport นะครับ จะเห็นเลยว่า X Drive นะครับ สามจุดศูนย์ ดี อย่างที่ผมเคยพูดแล้วเนาะว่าตัวเนี้ยจริงๆระบบอ่ะเป็นระบบขับล้อหลัง จริงๆมันขับเคลื่อนสี่ล้อครับ แต่หลักๆอ่ะมันจะขับล้อหลังก่อน แล้วมีระบบ X Drive ตัวเนี้ยซึ่งมีเหมือนใน เอ็กซ์ หก นะครับ คือมันจะกระจายแรงบิด torque ระหว่าง สี่ ล้อ ให้ล้อหลังเป็นหลัก แต่ถ้าเราขับในพื้นที่ขรุขระมันจะกระจายตามตัวเซ็นเซอร์ที่มัน control เองนะครับ แล้วคันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะมีกล่อง kit เพิ่มแรงม้านะครับ เดี๋ยวให้ search รูปให้ดู เปิดเราเปิดหน้าเครื่องให้ดูเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูก่อน โอเคครับ ปกติตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรเอ่อสองร้อยสิบแปด แรงม้า คู่กับเกียร์ แปด สปีดนะครับ ศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปด วิ จริงๆ เครื่องตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว เอ็กซ์ หก ตัว แอล ซี ไอ ที่ผมรีวิวไว้ แต่ผมบอกก่อนว่าแรงบิดระดับหนึ่งแล้วนะ ผมว่าขับมันแล้วเนาะ ตัวนี้เนี่ยมีกล่องเพิ่มแรงม้าอีกนะครับ เพิ่มได้อีกหลายตัวเลย เนี่ย เราเห็นเลยครับว่าเขียนเลยว่า M Performance Power Kit นะครับ คือเอาง่ายๆคือโมแรงจากโรงงานนะครับ จะบอกเลยว่า <laughs> มือหนึ่งเนี่ยกล่องนี้แพงมากนะครับ ตัวนี้ผมว่าคนชอบเล่นอย่างหนึ่งก็คือแรงมันค่อนข้างดีนะครับ เป็น X-Drive แล้วอย่างที่สองก็คือผมว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ การสิ้นเปลืองน้ำมันเขาเคลมไว้ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า จริงๆมันก็เท่ากับประมาณ เอ็กซ์ หก อะครับ แต่ เอ็กซ์ หก อะ body อาจจะใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจใหม่แล้วนะครับ กุญแจทรงใหม่แล้วนะครับ โอเคไหมตัวนี้จะเป็นทรงเหมือนที่ใหม่ๆแล้ว แล้วจะเป็น keyless นะครับ ทั้งสี่บาน อ่า ตัวนี้เปิด อ่า เปิดได้หมดเลย ผมล็อกข้างหน้า ผมปิดข้างหลังนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะมีตัวไไฟวิ่งด้วยนะครับ มาดูข้างหลัง ตัวนี้ พอเป็นชุดแต่ง M นะครับ ก็จะมีชุดท่อตรงนี้ออกมานะครับ ท่อคู่ ยิ่งดุดันมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเนาะพอเป็นไฟเนี่ย ถ้าดูจากตัวนี้นะครับ ผมว่ามันคล้ายๆเดิมเนาะแต่ไฟมันจะค่อนข้างเฉี่ยวมากขึ้น เปิดฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเปิดฝาท้ายไฟฟ้า ตามสไตล์ X ห้า คันที่แล้วนะครับ มันจะเปิดได้สองฝั่งนะครับ เปิดฝั่งนี้ก็ได้ อ่า ฝั่งนี้ก็ถ้ามีของก็มาวางตรงนี้ได้นะครับ โอเคไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ โอเคพอดีผมยังไม่ได้เก็บ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เลื่อนสไลด์เก็บของมาเหมือนกัน นะครับ โอเคไหมดูจากสภาพนะครับ เห็นจะบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยสภาพดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานของรถวิธีปิดนะครับ ปิดตรงนี้ขึ้นมาก่อน นะครับ อ่าแล้วกด เป็นไฟฟ้าหมดเลย นะครับ มีกล้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีไฟเบรกอันที่สามตรงนี้เป็นชุดแต่งของมันนะครับ โอเค ไปดูข้างในดีกว่าว่าแล้วข้างในเป็นอะไรบ้าง โอเคครับ เรามาขึ้นรถก่อนเนาะนี่คือกุญแจนะครับ ตัวนี้จะมี push start นะครับ push start อยู่ฝั่งนี้นะ โอเค เปิดแอร์ก่อนครับ เปิด max เลย ร้อนจริงๆ โอเค อย่างแรกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น push start เหมือนเดิมนะครับ auto start stop ก็คืออยู่ตัว A เนาะส่วนใหญ่ผมจะชอบปิดนะครับ จุดต่างอย่างแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว M Sport นะครับ ตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย M นะครับ เป็นพวงมาลัย M ตัวใหม่แล้ว ผมว่าจับผมว่ามันค่อนข้างที่จะขับง่าย เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย servo แล้วด้วยนะครับ ก็คือมันมีอัตราทดในการหมุนเนี่ย มันสัมพันธ์กับความเร็ว นะครับ โอเค อ่า ตัวนี้นะครับเป็น multifunction เนาะแล้วก็ paddle shift เป็น M M Sport M Performance แท้นะครับ จากโรงงานฝั่งซ้ายนะครับเป็น limit อ่า ตัวนี้ก็คือ Cruise Control ของเขานั่นแหละ อันนี้ก็สามารถเลื่อน limit จะเห็นเลยว่าไฟ limit ตรง ตรงจอขึ้นนะครับ อันนี้คือ Cruise Control เนาะโอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสั่งงานด้วยเสียง อ่าเหมือนกับปกติ ของ บี เอ็ม รุ่นทั่ว ๆ ไปเลย โหมดก็สามารถดูตรงจอกลางได้นะครับ เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม external device ตัวนี้เป็นลำโพง Hi-Fi นะครับ ลำโพง เก้า ตัว ผมว่าเครื่องเสียงดีมากเลย อย่างที่ สอง ที่อยากให้ดูนะครับ ตัว trim นะครับ ตัวรถภายในจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มี trim เป็นลาย M Sport นะครับ คล้ายๆกับลาย Kevlar นะครับ คนละรูปแบบเนาะ หนังก็กระชับดีนะครับ ตัวล็อกฝั่งนี้นะครับ ล็อกประตูรถอยู่ฝั่งนี้นะ โอเคไหม ตัวเก่าๆจะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวประมาณปี สองพันสิบสี่ ที่ตัวเป็นผมใช้ว่าเป็นโมเดลใหม่แล้วจะอยู่ตรงนี้นะครับ ล็อกกับปลดล็อกนะ ตัวไฟก็จะเป็นไฟออโต้ตรงนี้นะครับ อ่าดูไฟก่อน อ่าไฟออโต้นะครับ เปิดปิด ไฟตัดหมอกนะครับ หน้าหลัง อ่ากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ที่ปัดกระจกนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะ โอเค เปิดออโต้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดกระจกนะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ล็อกกระจก มาดูตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็น iDrive ตัว gen ใหม่แล้วนะครับ เป็นตัววงกลมใหญ่เนาะ จอเป็นจอ สิบ นิ้วนะครับ เป็นจอตัวใหม่ล่าสุดของเขาแล้ว มาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยครบมัลติมีเดียมีหมดเลยนะครับ เป็น ซี ดี เอ่อ Music Collection มีฮาร์ดดิสก์อยู่ในนี้ด้วยนะครับ External Device พวก ยู เอส บี ต่างๆ มาดูอย่างอื่นวิทยุโทรศัพท์นะครับ รถศูนย์เนาะ สามารถ Input โดยใช้ Voice ก็ได้นะครับ หรือการเขียนบน iDrive ตัวนี้ได้นะครับอ่าอย่างเงี้ยผมเขียน A นะครับ B อ่าทุกอย่างเขียนได้หมดใช้งานง่ายเหมือนเดิมนะครับ ตามที่ผมรีวิวตอน เอ็กซ์ สี่ ไปแล้วเนาะ เราไปดู เอ็กซ์ สี่ อีกทีนะครับอ่า Office Connect Drive ก็ปกตินะครับ มี Mobile Care มีพวก Assistant ต่างๆ อันนี้อย่างนี้ผมดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับเอ่อเรื่อง การประหยัดน้ำมันต่างๆนะครับ การขับเคลื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ก็ทริปว่าอัตราสิ้นเปลืองประมาณเท่าไหร่อย่างที่ผมบอก ถ้าเหยียบจริงๆก็ประมาณหลักสิบนะครับ หรือสิบต้นๆเนาะผมใช้จริงๆ ผมใช้แบบประหยัด ไม่ได้ประหยัดผมใช้แบบใช้แบบปกติประมาณ สิบสอง นะครับเขาเคลมประมาณ สิบสาม จริงๆ เครื่องนี้มันเป็นเครื่องเดียวกับ เอ็กซ์ หก นะครับ หรือ Series เจ็ด นะ แต่เอ่อ setting ต่างกันนะครับ อันนี้ status นะครับ ก็ดูตั้งแต่ลมยาง น้ำมันเครื่อง level นะครับ แล้วก็ service ต่างๆ Sport Display ก็เหมือนเดิมนะครับ มีตัวแรงม้าแล้วก็ตัวแรง torque อันนี้ที่ผมอยากให้ดูคือ X-Drive การขับเคลื่อนเนาะ มันก็ จะเห็นเลยว่าเวลาเราขับเคลื่อนอ่ะ ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะกับการขับรถให้ดูเลยนะครับ อันนี้จะเห็นเลยว่าจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างขรุขระนะครับ มันจะเห็น องศาการขึ้นลงทั้งหมดได้เลย อ่ นี่คือยางขอบ ยี่สิบ นะครับ ยังรู้สึกเลยว่ามันยังนิ่มใช้ได้เลย โอเค อันนี้คือกล้องนะครับ parking ทุกอย่างอ่ามาดูที่แอร์นะ อย่างที่ผมบอกมันเป็น trim ลายกึ่งกึ่ง Kevlar นะครับ ตัวแอร์ตัวนี้ก็ก็สไตล์ บี เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวแอร์ก็คือแยกซ้ายขวาเหมือนปกตินะครับ แยก สาม โซน โซนบนกลางล่างได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือปรับคู่ได้นะครับ อันนี้คือการหมุนเวียนอากาศ ใช้ง่ายเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุเปิดปิดเสียงนะครับ ปรับได้หลายอย่างนะครับ ปรับตัว iDrive ตรงนี้ก็ได้ ปรับโหมดตรงนี้ก็ได้ หรือปรับตัวตรงพวงมาลัยก็ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ ผมว่าใช้ได้ใช้งานจริง ๆ ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบเอ่อแปด speed นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ วิธีการปรับแบบ manual เนาะ ผมลืมบอกนะครับ วิธีการเนี่ยก็คือกดนี้เข้ามานะครับ ลงมาที่ D นะครับ แล้วต้องการกลับเป็นสปอร์ตหรือ manual นะครับ ก็คลิกเข้าไปทางฝั่งนี้นะครับ ตัวหน้าจอมันจะเห็นเลยนะครับดูตัวหน้าจอมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นว่าสปอร์ตหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการขึ้นก็ manual ขึ้นลงนะครับ หรือใช้ paddle shift ตรงนี้ก็ได้นะครับ บวกลบอ่าโอเคครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิด traction control นะครับ ตัวนี้ช่วงล่างก็จะเป็นแบบ adaptive ซึ่งช่วงล่างคู่หลังก็จะเป็นแบบถุงลมเนาะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันปรับได้ค่อนข้างขับได้ค่อนข้างสบายมากนะครับ ปรับโหมดได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ ตั้งแต่ Eco Pro Comfort Sport นะครับ โดยเฉพาะ Sport Plus ผมบอกเลยว่ายิ่งเพิ่มแรงม้ามาแล้วเนี่ยขับมันมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในในการลงเขานะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Hold ตัวนี้ก็เป็น iDrive เนาะ ตัวนี้เป็นที่วางของปกติ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตรงกลางนะครับ วิธีกดก็คือกดทางมือตรงนี้นะ อ่า กดตรงนี้นะครับ อ่า ยังมีของอยู่เลย เป็นตัวใส่ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปนั่ง ลืมบอกข้างบน ตัวนี้เป็นจอเป็น panoramic ละซันรูฟนะครับ ยาวเลย แล้วเปิดได้ด้วยนะครับ เปิดได้ถึงข้างหลังเลยด้วยนะ โอ้ แต่ร้อนจริง แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ตัวนี้ท็อปสุดแล้ว โอเค ลืมดูเบาะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัว เต็มตัวจริงๆ คือปรับทั้งหมด ผมว่าเบาะมัน เบาะ M Sport ตัวนี้ไม่เหมือนกับเบาะตัวธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วปรับตรงนี้เป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ จริงๆมีการปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้ โอ้นะครับอ่าเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับปรับตรงนี้หมดเลย ไฟฟ้าปรับได้หลายทิศทางมากเดี๋ยวให้เด็กอินเสิร์ตให้ดูแล้วกันนะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยขัดใจอย่างหนึ่งผมว่าเป็นไฟฟ้าเลยก็ได้นะ โอเคครับ เก๊ะเนาะอันนี้ก็คือเก๊ะข้างหน้านะครับก็เปิดตรงนี้ เดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังให้ดูดีกว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้าง มานั่งข้างใน เอ็กซ์ ห้า นะครับ ความรู้สึกแรกถ้าเทียบกับตัวเดิมเนาะผมว่า ตัวนี้ภายในดูนั่งสบายกว่านะครับตัวเดิมข้างนอกดูใหญ่ นะครับแต่ตัวนี้ข้างในดูใหญ่กว่านะครับดูสบายกว่าที่ผมปรับข้างหน้าเนี่ยคือที่นั่งผมซึ่งปรับเออผมเป็นคนตัวยาวนะครับ เข่ายังเหลือหัวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเหลือเลยครับและยิ่งมีซันรูฟเนี่ยมันช่วยทำให้รถดูกว้างขึ้นเยอะนะครับตัวนี้มีอะไรบ้างมีไฟส่วนตัวนะครับ เปิดแล้วค่อยๆเปิดด้วยนะครับอ่ามีลำโพงตรงนี้เนาะมีที่เก็บของตรงนี้นะครับ มีแอร์ส่วนตัว ผมว่ามัน ก็โอเคอะถามผมนะ ผมว่า กว้างระดับหนึ่งนะครับตรงกลาง ตัวนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ ใช้ได้เลย โอเคมีม่าน ข้างด้วยนะครับ เหมาะกับเป็นรถผู้บริหารจริงๆผมว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์แล้ว ใช้ได้ ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถพับเบาะเก็บของสามารถขนของได้ลืมบอกว่าข้างหลังเนี่ยถ้าพับลงมาเนี่ยผมว่าเก็บของได้เยอะมาก เทียบกับ เอ็กซ์ หก นี่เยอะกว่าเยอะนะครับแต่ เอ็กซ์ หก มันเป็นรถหลังเหมือนรถกึ่งคูเป้นะ มันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งแต่ผมบอกเลยว่า สวยครับไปสรุปดีกว่ารถคันนี้เหมาะกับใครผมรีวิวขับแล้วก็สเปคภายในนะครับแล้วก็ออปชั่นของตัว BmwX5 ตัว F สิบห้า นะครับปี สองพันสิบสี่ จริงๆตัวนี้ปลายปี สองพันสิบสี่ นะครับเดือน สิบเอ็ด เลยรถคันนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการรถ เอส ยู วี ที่เน้นของแต่งแรงและไม่ต้องแต่งแล้วผมบอกอย่างนี้ก่อนเลยครับรถคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับพิเศษตรงมีชุด kit ของ M Power จากโรงงานนะครับแม็กขอบ ยี่สิบ คาลิเบอร์เบรก ยี่สิบ เป็นชุดแต่ง M ออปชั่นเยอะที่สุดภายในเป็น แอล อี ดี เปลี่ยนเฉดสีได้ไฟหน้าเป็นเอ่อ Adaptive แล้ว iDrive ตัวใหม่แล้วก็ มี Auto Head Beam ด้วยระบบเยอะมากเลยผมบอกอย่างนี้ก่อนดีกว่าประวัติศูนย์ตลอดนะครับรถคันนี้ไมล์แสนเจ็ดถามว่าเยอะไหมผมว่ารถดีเซลคนที่ใช้ เอส ยู วี ดีเซลเนี่ยมาด้วยเรื่องของประหยัดอยู่แล้วนะครับรถคันนี้ อัตราสิ้นเปลืองสนับเครื่อง สามพัน เนี่ยหลักสิบต้นๆผมว่าประหยัดมากแล้วนะแรงขนาดสองร้อยกว่าด้วยนะครับคันนี้สองร้อยกว่าเพราะมีกล่องเพิ่มมาแล้วก็ตัวเนี้ย คันนี้มีเปลี่ยนถุงลมเปลี่ยนช่วงล่างข้างหลังไปแล้วนะครับ เบิกศูนย์มีเปลี่ยน rack ที่ศูนย์เรียบร้อยแล้ว คือใช้อีกนานไม่ต้องเสียแล้ว วันนี้ราคาพิเศษเป็นแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ผมบอกเลยว่าแค่ชุดแต่งแค่กล่อง M กับแค่เบรกนะครับ ถอดขายก็ได้เป็นแสนแล้ว วันนี้คุ้มค่ามากนะครับ ใครสนใจคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยสำหรับคนที่พลาด เอ็กซ์ หก คันที่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นเยอะกว่าอีก แล้วแต่คนชอบแต่ผมบอกว่าไปไวแน่นอนนะครับ ใครสนใจคันนี้ add ไลน์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ทักมาเดี๋ยวทีมเซลล์เราจะติดต่อกลับไปนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลย ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ย feedback กันได้ แต่ผมอยากจะคำถามสุดท้ายก่อนไปนะครับ คลิปที่แล้วเป็นคลิปเอ่อ Mercedes-Benz เนาะวันนี้ ถ้าคนชอบ บี เอ็ม กดหนึ่งนะครับ คนชอบ Benz กดสอง มาโหวตกันดีกว่าว่าขา Benz หรือ บี เอ็ม ใครเยอะกว่ากัน แต่สุดท้ายคันนี้ใครชอบรีบจับจองนะครับ ฝากกดติดตามช่อง No Name ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ